ขอต้อนรับกลับมาใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันในรายการ และแน่นอนครับว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ น่าสนใจมากๆเป็นคนหนุ่มที่ผมอยากจะบอกว่า นำเรื่องราว ของ กิจการของคุณแม่มาต่อยอด ไม่ได้ต่อยอดธรรมดาต่อยอดได้น่าสนใจและใหญ่กว่าแต่เรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่แค่นั้นดูสโลแกนเขาก่อน เขาทำ เหมือนถ้าเราคนเมืองเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาทำซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ อยู่ที่บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรหลายคนที่ชอบความเฟี้ยวอยู่ในโลกออนไลน์จะรู้จักที่นี่ที่นี่ถ้าดูเป็นภาษาอังกฤษจะอ่านชื่อว่าอีรามาร์เก็ตแต่จริงๆแล้วชื่อที่ถูกต้องคืออีหล่ามาร์เก็ต มาร์เก็ตที่นี่สวยมากนะครับและมีที่มาที่ไปเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ที่ไม่ได้ขายแต่เพียงสินค้าแต่ขายความเชื่อใจ วันนี้ผู้ชายคนนี้อยู่กับเราครับคุณพีเจียนรักอิสระมุกดาม่วงครับสวัสดีครับพีเจียนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อาร์มครับ
แค่ชื่อเล่นก็เฟี้ยวแล้วอ่ะพีเจียน พีเจียนอันนี้คือคุณแม่ตั้งจริงๆไม่ใช่คุณมาตั้งเองตอนสมัยเรียนใช่ป่ะ
ไม่ ไม่ครับแม่ตั้งมาตั้งแต่เด็กเราเขาก็มี reference ด้วยว่าทำไมต้องชื่อนี้อะไรอย่างนี้นะ
พีเจียน มันแปลว่านกพิราบนะนกพิราบ
ฝาขวดนมมา ใช่นกพิราบใช่ครับ
มันมาได้ยังไงครับชื่อเล่นพีเจียนเนี่ย
คือคือแม่เขาก็เห็นว่ามันเป็นเป็นชื่อแบบชื่อชื่อพีพีพีเฉยๆก็ไม่มีความหมายเลยเขาเลยเออเขาก็แบบ แบบยี่ห้อแบบผ้าอ้อมยี่ห้ออะไรสมัยก่อนซึ่งมันดังมากมันจะมียี่ห้อเดียวด้วยซ้ำ
ดังๆโอ้ยผมจำได้แล้วดังดังจริงแต่ก่อนในสมัยผมเด็กๆจะมีจุกนมพระอ้อมเด็กอะไรประมาณนี้แหละพีเจียน
ใช่พีเจนเนี่ย ใช่ครับแบบ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาเขาก็เออว่าชื่อนี้เพราะดีแล้วก็แบบมีคล้องจองแล้วก็มีความหมายอะไรเขาก็เลยเออเอาเลือกชื่อนี้ให้เราเราซึ่งเราก็มาถามตอนโตแหละซึ่งแบบผ่านมาเราก็ไม่ได้ข้องใจทำไมต้องต้องชื่อนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็เป็นเด็กๆก็เคยขายของช่วยคุณแม่อยู่ในร้านขายของชำอยู่แล้วล่ะ
คือ ใช่ใช่เราเราเกิดแล้วโตมากับการขายของอยู่แล้วพอโตโตแบบทารกก็อยู่ร้านขายของโตขึ้นมาหน่อยปสี่ปห้าก็เห็นพ่อแม่ขายของซึ่งแบบพอมหาลัยเอาก็ขายของอยู่แล้วซึ่งก็วนวนอยู่อย่างนี้แล้ววนแต่กับการขายของอยู่ตลอดเลย
เห็นตรงกันเหรอครับว่าเราจะต้องทำอีหล่ามาร์เก็ตให้มันขนาดนี้แล้วต้องสวยงามขนาดนี้ต้องมีการคุยกันแน่นอนเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ใช่ครับย้อนกลับไปตอนนั้นนะที่ผมเรียนจบใหม่ซึ่งซึ่งแม่ก็เล่าให้ฟังว่าคือตอนนั้นนะผมคือย้อนกลับไปเลยผมฝึกงานอยู่กรุงเทพพอดีปีสี่กำลังจะจบแล้วแต่ว่าผมเรียนที่อุดรนี่แหละแต่ผมเข้าไปฝึกงานที่กรุงเทพ ซึ่งซึ่งแม่ก็บอกเราก็คิดว่าเออเรามีทุนอยู่อยู่อยู่ก้อนหนึ่งที่แต่ว่าสัญญาที่เราทำร้านขายของเนี่ยมันกำลังจะหมดนะและแต่เรามีทุนก้อนหนึ่งกับมีที่อยู่ผืนหนึ่งแม่ก็ถามว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้นะไปซื้อแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อไหม
อื
อืม
มอืมอืม
ซึ่งซึ่งซึ่งผมผมก็เลยบอก ผมเลยบอกเออซึ่งผมผมนะไม่เห็นด้วยแต่ผมเห็นเห็นอยู่ว่าเออเราคง success แหละแต่ว่าผมบอกว่าไม่เอาดีกว่าเราขอเป็นแบบว่าเรียกว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จหรือว่าจะจะพ่ายแพ้หรืออะไรก็เราขอในทางที่เราเลือกดีกว่าไม่ใช่ทางที่คนอื่นเลือกซึ่งซึ่งผมก็เอองั้นมามาตัดสินใจแบบทำทำร้านไหมแล้วผมก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าเอองั้นเราไปคุยกับสถาปนิกแล้วกันว่าเราจะไม่ทำแบบมาร้านแบบนึกเองทำเองแล้วเราต้องมีการวางแผนแล้วอะไรผมเลยเสนอแม่ไปครับ
แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ต้องเยอะขึ้นนะคุณแม่เองคุณแม่ก็ ก็เชื่อในตัวพีเจียนว่าจะสามารถทำได้
คือแม่แม่เขาจริงๆเขาก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับตอนนั้นแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความเราเราก็เหมือนว่าเราเราเราตอนนั้นเราเรียนจบถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงแบบไปตามฝันซึ่งผมก็เออก็คงใช่ผมมีเหมือนว่าแม่เขาเนี่ยก็ต้องยอมเชื่อเราเพราะว่าเขาซื้ออนาคตเรามาแล้วนะ
<laughs> อ่ายังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ อืม
อย่างที่เราจะไปเติบโตในเส้นทางของเราอะไรเขาก็เชื่อใจเราให้เขาก็ให้อิสระเราเพราะว่าเขาก็คิดว่าเออถ้าเขาเขาไม่ให้อิสระเราชวนเราชวนผมมาเนี่ยเราพลาดไปเนี่ยเขาคงจะเสียใจเขาก็เลยปล่อยให้เราคิดเต็มที่เลยว่าสิ่งที่ผมจะมาทำเนี่ยมันจะอยู่กับผมไปอีกนานกว่าแม่อีกเขาบอกก็เลยให้อิสระผมในการการคิดเลยว่าเออให้ผมตามสบายเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าอ๋อเอาเงินมาแล้วมาทำหลังหลังคาทองคำนะอันนั้นเปลืองแบบคราวนี้เปรียบเทียบแม่แม่พูดเปรียบเทียบหรอกไม่ใช่ว่าเอาเอาเงินไปใช้จ่ายในทางที่ไม่เหมาะสมเขาก็พยายามดูกับเราอยู่ว่าเราเลือกทำร้านอย่างนี้ตรงไหนมันไม่จำเป็นเขาก็ทักท้วงเราแต่แต่แค่น้อยมากครับร้อยนิดนึงแบบสิบอย่างเนี่ยแม่จะท้วงผมแค่อย่างเดียวซึ่งมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมจริงๆซึ่งเราประสบการณ์น้อยก็ต้องฟังแม่นะในตอนนั้นครับ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม ครับเข้าใจครับ อืม ครับคุณแม่ในวัย สี่สิบห้า ในตอนนั้นกับคุณลูกในวัย ยี่สิบสาม ในตอนนั้นตัดสินใจที่จะทำซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีความแตกต่างนะครับและเป็นเรื่องของความฝันของ เด็กหนุ่มเพิ่งจบซึ่งอาจจะเรียกว่า ประสบการณ์อย่างน้อยนะครับ แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจทำ อีหล่ามาร์เก็ต อีหล่ามาร์เก็ตแค่ชื่อก็ก็แปลกแล้วเช่นเดียวกันใครเป็นคนตั้งครับ
เออชื่อนี้จริงๆแม่เป็นคนตั้งครับเพราะตอนนั้นนึกชื่อร้านกันอยู่ดีๆแม่ก็พูดขึ้นมา อีหล่าอีหล่าอีหล่ามาร์เก็ตไหมเพราะว่าผมบอกแม่แล้วคือร้านเก่าเราน่ะขายทุกอย่างจริงๆเพราะเหมือนร้านในในร้านตามชุมชนนะพี่ก็จะขายทุกอย่างครับคือขายทุกอย่างผมเลยบอกว่าทำไมเราขายทุกอย่างขนาดนี้เรายังเป็นร้านขายของชำอยู่
ครับ
ไม่ได้แล้วผมเลยบอกว่าเรามีของเหมือน market เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเกือบทุกอย่างเลยแต่ว่า
อืม
เราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตในสไตล์ของอีสานในสไตล์ของเรา
อืม
เองเท่านั้นเราเลยไม่ได้ถูกนิยามเป็น market สักทีเลยก็เลยบอกแม่ว่าเออร้านใหม่ต้องมีคำว่า market นะ
ครับ
market นะแม่ก็เลยบอกงั้นอีหล่ามาร์เก็ตไหมผมเลยเออได้ยินครั้งแรกผมเนี่ยเอาเลยเพราะว่าผมฟังแล้วแบบไพเราะหูมาก
อู้มันโดนเลยนะ อย่างคุณก็คงเคยเห็นร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆ อย่างเมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างอย่างวิลล่ามาร์เก็ตนะครับ ของคุณเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาด้วยไหมเพราะลักษณะชื่อก็เหมือน market เหมือนกัน เพราะของคุณก็มีของสดมีอะไรต่างๆเยอะแยะมาด้วยนะ
เออ ใช่ครับเรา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  inspire มาจริงเรา inspire แบบทุกอย่างแหละที่เป็น top ทุกอย่างที่เป็นแบบริมปิงแบบเรา inspire รูปแบบ รูปแบบว่ารูปแบบการขายว่าเออมันมีโซนของสดมีของแห้งนะเรา inspire ทีนี้พอพอเรา
อืม อืมอืม
inspire มาว่าเออเราต้องขายของในรูปแบบนี้เราก็ค่อยมาลดทอนสเกล ว่าสิ่งไหนมันจะเข้ากับชุมชนเราแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรา inspire มากนะไม่ใช่ เอ่อสิ่งที่เรานำมาปรับใช้นะไม่ใช่เรื่องของรูปรูปทรงแล้วก็หน้าตาแล้วก็ดีไซน์เราเราเราเอามาในแง่ของการขายว่าเขาจะต้องขายอะไรบ้างเราเราตัดทอนให้เป็นเรามากที่สุดว่า
อืม
อันไหนเราจะเอามาอันไหนเราจะไม่เหมาะกับเราอะไรแล้วก็จนมาเป็นร้านร้านของของร้านอีหลานี่แหละครับ
ครับ อย่างอีหล่ามาร์เก็ตเนี่ยนะครับ ก็มีวันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นของตัวเองเลย ที่นี่ขายอะไรบ้าง มีความแตกต่างจากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อที่เราเคยเห็นหรือคนเมืองเคยเห็นอย่างไรครับ
เออถ้าถ้าถามว่าอีหลาเนี่ยคือหนึ่งแล้วตอนนี้ผมผมเท่าที่ทำมาสี่ปีเห็นได้ชัดมากว่าเราตอบสนองเมนูพื้นถิ่นได้ดีมาก สมมุติคือเราเราเราทำ market เนี่ยเราทำร้านค้า ซึ่งการขายของเราจะขายผ่านเมนูอาหาร ซึ่งสมมุตินะพี่อาร์มจะทำส้มตำกินพี่อาร์มจะเดินเข้า เข้าแบบกูเม่ก็คงไม่ใช่
อืม
แต่ว่าสมมุติจะจะจะทำส้มตำกินลูกค้าต้องมาอีหลาเนี่ยผมขายมะละกอขายพริก ขายน้ำปลาร้าที่เป็น local brand จริงๆที่ว่าเขากินจริงๆ
อืมอืม
สุกลายเป็นว่า ผมขายจะคนอยากกินส้มตำผมได้ขายทุกอย่างเลยตั้งแต่น้ำปลาน้ำปลาร้ามะละกอพริก เผลอๆบางทีเขาไม่มีโคกมีสากผมก็ก็ได้ขาย
อืม
ซึ่งบอกเราจะ
<chuckles> มีเพราะร้านคุณมีด้วย
เรา ใช่ใช่มีมีครับพวกเราก็ถอดมาจากเมนูอาหารที่เราเราดูว่าเพราะเราโตมาในชุมชนอยู่แล้วเรารู้ว่าเขากินแบบไหน ซึ่งเราจะไม่ไม่ไม่ได้นำเทรนว่าอ๋อช่วงนี้
อืม
แบรนด์นี้ขายดีนะไม่เราเรามองสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่แล้ว
อืมอืม
ว่าสมมุติจะทำขนมจีนน้ำขนมจีนต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
เราก็ต้องต้องหามาขายในร้านเรา เพราะว่าหลักการขายของเราเราจะคิดว่าเราจะปิดบิลหนึ่งเมนูอะไรได้ทุกอย่าง
อืม
เส้นขนมจีนเหมือนเส้นขนมจีนพริกแกงอะไรวัตถุดิบที่จะนำทำน้ำขนมจีนได้เราเอามาใส่ในร้านเราทั้งให้หมด
อืม
ซึ่งขึ้นเป็นสิ่งที่ว่าสิ่งที่เราแตกต่างจากทั่วไปเพราะว่า เราขายสิ่งที่เป็นแบบ ในโลคอลเนี่ยชุมชนเนี่ยเขากินจริงๆ ซึ่งแบบว่าของเรายังไงก็ได้ขายอยู่แล้วเพราะว่า เราเราขายสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเขา
ครับทีนี้ปัญหามันคือเรื่องราคาสิคุณเพราะว่าแน่นอนนอกเหนือจากร้านของคุณแล้วแล้วตกแต่งสวยซึ่งมันมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับในขณะที่ก็อาจจะไปซื้อตลาดจริงๆในตลาดสดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ได้ คุณจะสามารถที่จะทำให้เขามาใช้บริการคุณได้ยังไงราคาคุณแพงหรือเท่ากันหรือถูกกว่าในตลาดสด
เออสิ่งเรียกสินค้าเนี่ยจะมีหลายประเภทจะมีตั้งแต่เราขายสิ่งแบบเท่ากันกับตลาด
อืม
หรือว่าถูกกว่าแพงกว่าก็มีครับพี่อาร์มแต่ว่า
อืม
หนึ่งสิ่งที่สำคัญคือ เราอยู่ในชุมชนแล้วร้านค้า ตลาดใหญ่ๆจริงๆมันจะห่างกับร้านเราเนี่ยประมาณแบบ เออเป็นสิบกิโล
ครับ
ซึ่งสมมติเวลามันแพงกว่ากันสามบาทเราก็ได้ขายอยู่แล้วเขาคงเขาถ้าเขาไม่ซื้อเยอะเขาจะไม่ขับเข้าไป
อืม
ตลาดใหญ่เพื่อจะซื้อมากินเราก็จะได้
อืม อืม
ในจากส่วนนี้แต่แต่ผมเนี่ยพยายามนะครับพยายามที่จะแบบเออถ้าเรามีทุนช่วงไหนผมมีทุนพอผมก็จะสต็อกของที่สามารถขายราคาเดียวกับในตลาดใหญ่ได้เพราะว่าเราเราให้ความเป็นธรรมกับลูกค้าอยู่แล้วสิ่งไหนที่เปอร์เซ็นต์กำไรเราได้พอดีเราจะทำถ้าขายราคาได้เท่าตลาดเราจะไม่ขายแพงกว่าอันนี้คือหลักการคิดของผมแต่ว่าสิ่งไหนถ้าที่มันไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องขายตามเปอร์เซ็นต์ที่จะเอากำไรจริงๆแต่แต่ผมพยายามอยู่ตลอดที่จะทำเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ราคามันเท่า
อืม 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 ครับ ใช่ครับ ครับ แต่วิธีการทำงานมันก็ไม่ง่ายนะการทำเอ่อเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อหรือจะเรียกว่าโชห่วยของคุณตอนนี้ถือว่ายากกว่าโชห่วยนะเพราะรายละเอียดมันเยอะกว่าแล้วมันต้องมีระบบมันต้องมีอะไรต่างๆนานาอยู่เยอะพอสมควรนะครับที่จะไม่ใช่อะไรก็ได้แล้วล่ะเพราะมันก็ดูมีระบบระเบียบมีวิธีการต่างๆทำมาห้าปีเนี่ยนะครับถึงวันนี้นะครับเห็นอีหล่ามาร์เก็ตของตัวเองนะครับ
อย่างเงี้ยก็ จะได้ลูกค้าในเมือง
ภูมิใจไหม
เออซึ่งถามถามว่าเรียกว่าเราถามว่าภูมิใจเราเราเราไม่คิดว่าเราจะทำได้แต่เราเราไม่คิดว่าร้านน่ะมันจะเป็นที่ยอมรับขนาดนี้เพราะว่าคือตอนทำน่ะผมไม่ได้วางแผนเพื่อว่าผมจะสำเร็จไง คือเราก็แค่คิดว่าเราทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดจริงๆตอนนั้น ซึ่งพอเราทำปุ๊บเราทำในส่วนของเราแล้วก็ทำในสไตล์รูปแบบที่เราชอบจริงๆกลับกลายเป็นว่าเออมันไปแบบไปตรงกับความชอบของหลายๆคน ไปตรงกับความเอ้ยแปลกใหม่ของหลายๆคน มันก็ทำให้คนสนใจเราก็เลยกลับมาตระหนักว่าอ๋อเออเราทำสิ่งที่มันแบบแปลกใหม่จริงๆเออเราเราก็เออเราก็ ไม่เชิงว่าภูมิใจหรอกเรารู้สึกว่าเออมันก็รู้สึกดีนะ ว่าเออเราแบบที่เราทำมาเนี่ยมันเป็นความตั้งใจแล้วคนเห็นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
คนเห็นขณะที่คุณได้รับเชิญไปร่วมเสวนาในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในหัวข้อพัฒนาอย่างยั่งยืนและฟื้นคืนจุดกระจายสินค้าให้ชุมชนอะไรแบบนี้ด้วยนะ ถึงคุณไม่ภูมิใจแต่คนที่เห็นก็ภูมิใจแทนคุณนะอย่างผมผมก็ภูมิใจแทนคุณภูมิใจแทนคุณพ่อเอ่อคุณพ่อคุณแม่คุณนะครับอย่างน้อยที่สุดคุณพัฒนาจาก
ใช่ใช่ครับ
ประสบการณ์ในชีวิตจากร้านขายของชำมาเป็นอะไรที่เป็นรูปแบบใหม่ นั่นคือเหตุผลที่ชวนพีเจียนมาพูดคุยกัน นะส่วนใหญ่ที่เราชวนคนมาพูดคุยกันในรายการร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเราอยากสร้างแรงบันดาลใจเราอยากให้คนที่มีความฝันได้ลงมือทำได้เห็นรูปแบบของคนที่เขามีฝันและลงมือทำไปแล้วพีเจียนเป็นหนึ่งในนั้นแต่แน่นอนกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ห้าปีที่ผ่านมามันก็ต้องเจอปัญหา ปัญหาเยอะที่สุดของการทำอีหล่ามาร์เก็ตคือ
เราเราประสบปัญหาในเรื่องของของการจัดการคิวมากกว่า เพราะว่า
คิว คิว
ใช่เรื่องเรื่องของคิว เพราะว่าการขายของคือร้านโชห่วยเนี่ยมันจะไม่มีแบบยืนต่อแถวอะไรเราจะซื้อง่ายขายคล่องยื่นเงินแล้วก็จะไป แต่สิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆทุกวันนี้คือเรื่องของความเข้าใจที่ว่าอะไร first come first serve มากขึ้น
อืม
มาก่อนมาหลังก็ต้องรอนะชิ้นเดียวก็รอแต่
อืม อืมอืมอ๋อ
ถือว่าเออใช่ใช่ผมเป็นสิ่งที่ผม <laughs> มากกว่าการ มากกว่าการเอาเรียกว่ามากกว่าการหาของมาขายแล้วก็คือการจัดการร้านน่ะคือซึ่งทุกอย่างผมไม่ได้มองเป็นปัญหาเลยผมก็ยัง enjoy กับทุกวันได้
อืมอืมอืม เออเออพอคุณพูดพูดเรื่องนี้จริงเหมือนกันนะผมจำได้ว่าร้านโชห่วยก็คือมีเก๊ะเรียกว่าแคชเชียร์คนเดียวอ่ะเอางี้ดีกว่านะใครมาก็ก็ซื้อไปเหมือนคุณผู้ชมนึกนึกภาพแบบมนลักหนองผักกระแยงกงกรรมอย่างนั้นนะนะร้านที่พี่ใหม่เจริญปุระขายอย่างนั้นนะนะครับ
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่
อ๋อแล้วคุณยังไงคุณแก้ไขวิธีการแบบระบบแบบทอนเงิน
คือ
เก็บเงิน
คือ
ยังไงตอนนี้
ใช่ใช่เราเราก็มามีเป็นระบบมีมีเครื่องคอมคิดเงินมีมีแบบลิ้นชักคิดเงินซึ่งแบบมันก็ต้องคิดเป็นคิวเป็นคิวไปเพราะว่าเราจะไปข้ามืคิวข้ามไปมาไม่ได้แล้วคือผมก็แค่พยายามแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มช่องการคิดเงินมากกว่าเหมือนที่แบบในห้างเขาเพิ่มแหละก็มีหลายช่องก็ระบายคนได้เร็วแต่ว่า
อ ม นะ อ๋อ อ๋อเออ
ในในบางจังหวะเขาเคยซื้อแบบเก่าเขาก็ไม่เข้าใจเรา
ใช่
เขาก็บอกเออชิ้นเดียวไปก่อนเราเลยบอกรอคิวก่อนนะเขาก็จะชอบบอกว่า ไม่มีหรอกคำว่าคิวอะไรอย่างเงี้ยเราเลยบอก
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่เพราะแต่ก่อนเนี่ยร้านร้านขายของชำยังแบบเงินยังเก็บไว้อยู่ในเชือกดึงเชือกมาถังลงมาเก็บอะไรอย่างนี้เลยอ่ะใช่ไหม
คิวก็คือคิว ใช่ ใช่ใช่ใครพร้อมก็มาจ่ายก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเดินนะเคยจะแบบอะไรไม่มีอ่ะคือซื้อลูกอมสองบาทก็เดินเข้ามาจ่ายนี่ซื้อไข่ไก่ก็ไปก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
น้องแต่ตอนนี้ก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะเรียนรู้ร่วมกัน
อ่าที่ที่ ใช่เรียนรู้เรียนรู้เพื่อลูกค้าที่แบบเขาแบบไม่ต่อคิวในช่วงแรกเขาก็เอาเริ่มแล้วเริ่มที่เขาก็จะเข้าใจแล้วว่าเออเราต้องเป็นคิวนะซึ่งทีนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆให้ชุมชน
แบบ อืมอืม
คนที่เคยไม่รอก็ก็รอได้เข้าใจว่าเป็นคิวมากขึ้นชิ้นเดียวก็รอหน่อยนะถึงมีคิวเดียวถ้ามันฉุกเฉินจริงๆเราเปิดอีกช่องนึงได้อยู่แต่แบบ
ครับ โอ้โอ้อืม
เออเราเป็นเป็นเป็นการเรียนรู้มากอันนั้นเป็นปัญหาใหญ่มากในช่วงแรกซึ่งเราก็เครียดนะเพราะว่า ผมเราก็รู้สึกผิดว่าเราไม่สามารถแบบเสิร์ฟลูกค้า หรือว่าบริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึงเราก็ก็เครียดอยู่ว่าทำยังไงดี แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเออเราเราค่อยๆแบบ เราเราเราค่อยๆแบบทำให้มันเป็นคิวเป็นคิวจริงๆลูกค้าก็เริ่มเข้าใจเข้าใจครับอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่ของผมเลยดีกว่าผมว่าทุกปัญหาเป็นเรื่อง เรียกว่าไม่เป็นปัญหาดีกว่าเหมือนเอาซื้อผักมาแล้วเน่าอะไรก็ผมเรียกว่าไม่เป็นปัญหา
อืมอืม
เรียกว่าเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่เป็นปัญหาเชิงแบบโครงสร้างหรือว่าเป็นแบบพัฒนาปัญหาเชิงวัฒนธรรมจริงๆนะมันคือเรื่องนี้จริงๆในการเปลี่ยนจากโชห่วยมาเป็นร้าน
อืม
แบบที่เป็นกิจจลักษณะแบบผม
อืม อืม ครับ แต่วันนี้เปิดมาห้าปีผมมองแบบคนนอกผมก็ต้องบอกว่าถือว่าสำเร็จแล้วนะเรียบร้อยนะครับประสบความสำเร็จน่าภาคภูมิใจแล้ว จากจุดที่ไปนะคุณมีประสบการณ์มาแล้วอย่างน้อยห้าปีนะครับมองยังไงเริ่มเป็นขั้นเป็นตอนแล้วอย่างสำหรับอีหล่ามาร์เก็ต
เออซึ่งในอนาคตเราก็มองว่าเออการที่จะจะเติบโตได้มันมีแต่การที่จะต้องขยายจุดขายเราก็มองว่าเออเราจะอยากจะมีแบบเออการไปขยายสาขาที่ในจุดบริเวณที่มันมี location ที่ว่าเออพฤติกรรมของคนซื้อเนี่ยมันคล้ายๆกับร้านเรา ซึ่งเราก็มองทำเลหลายๆทำเลไว้แล้วเพราะว่าในในช่วงต้นปีผมก็เริ่มไปคุยกับแบงก์มาแล้วว่าไปเสนอไอเดียเขาแล้วแต่ว่าเราก็แค่ช่วง้รอรอเศรษฐกิจก่อนว่าเออเจอแบบดอกเบี้ยที่มันเรารับได้แล้วก็
โอ
เออช่วงที่แบบโควิดมันให้มันซากว่านี้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจได้ แต่ว่าเราเราคิดว่าเออการเติบโตของเราคงเป็นการขยายสาขา ด้วยตัวเองมากกว่าไม่ไม่ใช่เรื่องของการขายแฟรนไชส์เพราะว่า เราเรายังไม่ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเราเรายังอยู่ในขั้นที่บริหารด้วยตัวเองได้มากกว่า ยังไม่สามารถเอาเอาเงินเอาเงินของใครมาสร้างความหวังให้เขาได้
อืม โอ
เพราะเราเราทำใช่ครับ
้ คุณพูดแบบตรงไปตรงมาชัดเจนซื่อสัตย์ยุติธรรมมากไอ้ตรงนี้ละมันมันคงเป็นที่มาของบางคนก็บอกว่าที่เนี่ยคือไม่ใช่ไปแค่ซื้อสินค้าเพราะเขาไม่ได้ขายเพียงแค่สินค้าเขาขายความเชื่อใจด้วยฟังจากที่พีเจียนพูดคุณผู้ชมคือบางคนเขาคิดว่าเฮ้ยก็ขายแฟรนไชส์ไปขายไปยังไงก็แล้วแต่เขานะนี่คือความสำเร็จ
<laughs>
เรียกว่าเป็นก้าวแรกของรุ่นที่สามนะที่สามารถจะต่อยอดและสืบทอดกิจการที่คุณปู่คุณย่าทำไว้คุณพ่อคุณแม่ทำไว้จนมาถึงรุ่นของ
ใช่
พีเจียน พีเจียนอยากฝากอะไรสำหรับคนในรุ่นรุ่นเดียวกันหรือจะอายุมากกว่าก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะทำธุรกิจนะหลายคนที่เรามีการพูดคุยต้องสืบทอดธุรกิจจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย หรือคนที่อยากทำงานอยากจะหาเงินอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองพีเจียนอยากจะมอบแรงบันดาลใจอะไรให้กับพวกเขาครับ
ครับผมดีเลยครับพี่อามเพราะว่า พูดครั้งนี้แบบอยากจะทีนี้อยากจะฝากไปถึงแบบมันเขาจะมีแบบคนทักเข้ามาในแฟนเพจเยอะมากที่ผมค้างตอบอยู่นะผมขอตอบผ่านตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่ามีค้างอยู่แบบเกือบเป็นร้อยจริงๆซึ่งเรายังตอบไม่ได้ไม่หมดว่าอยากทำร้านเหมือนเราต้องทำยังไงช่วยให้คำแนะนำหน่อยนะต้องใช้เงินยังไงอะไรทีนี้ผมขอม้วนทุกอย่างเข้ามารวมตอบในรายการพี่อาร์มเลยแล้วกันที่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สำหรับทุกคนแน่ๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเฉพาะช่วงนี้ให้คุณเอาไปคลิปไปตอบให้ทุกคนที่ส่งมานะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกคนเชิญเลยครับ
ใช่ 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 คือ ครับ คือผมเนี่ยอยากจะอยากจะเรียนไปถึงคนที่ว่าอยากจะทำร้านเหมือนผมว่าสิ่งหนึ่งที่ว่าคือผมพูดอยู่เสมอเวลาพูดแบบหน้า face to face แบบต่อหน้านะครับจะไม่ได้พูดแบบในแชทหรือในอะไรว่าเออว่าผมบอกว่าผมเนี่ย ร้านผมเกิดมาขึ้นด้วยจินตนาการที่ผมเชื่อผมเชื่อจริงๆว่าเป็นร้านอย่างมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่อายุน้อยมาถามผมผมจะบอกว่าให้จินตนาการไปเยอะๆเลยพอจินตนาการให้แบบชอบจริงๆรู้สึกว่าชอบจริงๆทีนี้กลับมาดูเงินในกระเป๋าว่าจินตนาการเรานะมันไปกับเงินในกระเป๋าได้ไหมถ้ามันไปไม่ได้นะลดทอนจินตนาการลงมา ว่าอย่าไปคิดไกลคิดเอาความเป็นจริงเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าจินตนาการกับเงินในกระเป๋าเนี่ยไปพร้อมกันได้ผมบอกว่าทำเลย แล้วทีนี้ คนจะชอบเข้ามาถามผมอีกว่าต้องใช้เงินเยอะไหมผมเลยบอกว่าสำหรับผมนะใช้เงิน พอสมควรเพราะว่าผมคิดมาแล้วว่าผมจะทำร้านอย่างนี้แต่ว่าการขายของอย่างที่เห็นว่าการจะเริ่มขายได้ไลฟ์ใน Facebook ก็ยังขายได้ซึ่งเราสามารถเริ่มเริ่มทำจากไซส์เล็กๆก่อนก็ยังได้เลยพอมันขายได้แล้วเราเราก็เริ่มมีแบบเรียกว่ามีเครดิตแล้วเราจะขายได้เราค่อยขยับขยายก็ได้ไม่ใช่ว่าอ๋อจะต้องมาบอกว่ารอมีเงินก่อนถึงจะทำ ต้องทำยังไง แล้วทีนี้มามาที่เรื่องสุดท้ายคนชอบถามว่าขอแนวคิดหน่อยว่าอยากทำร้านเหมือนผมซึ่งเวลาตอนผมทำเนี่ยผมไม่ได้ไปถามใครเลยแต่ว่าเราเนี่ยต้องสังเกต คือเราเราต้องดูสมมติแบบว่าผมสนใจที่จะทำร้านอย่างนี้ผมก็ต้องหาดูในเน็ตนะว่าร้านแบบนี้เนี่ยมันมีกี่ร้านแล้วเขาตกแต่งยังไงผมเอาผ้าทุกภาพมากางออกแล้วแล้วอันไหนที่จะเหมาะกับเราได้เราเลือกมา ซึ่งแบบเราผมผมคิดว่าการถามเนี่ยควรถามแค่พอประมาณแต่ว่าเราต้องเน้นที่ว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองพอพอเราถามคนนะเราจะได้ชุดความคิดแค่จากคนเดียวแต่ถ้าเราเรียนรู้ด้วยตัวเองนะเราจะนำทุกทุกทุกหมายถึงทุกโจทย์นะทุกสิ่งที่เราศึกษามาประมวลเป็นสิ่งที่เราชอบผมว่าการศึกษาเองนะมันทำให้เราได้วิเคราะห์ว่า มันมันจะได้สิ่งที่แบบตกผลึกจริงๆมากกว่าการที่จะถามเยอะๆ ซึ่งคือถึงทุกวันนี้เวลา ผมอยากทำอะไรอะไรอย่างนี้ในร้านอยากอยากเปลี่ยนสมมุติผมอยากเปลี่ยนตาชั่งยี่ห้อหนึ่งในร้านผมก็ไม่ได้ไปถามสมมุติไม่ได้เดินไปถามแบบแมคโครว่าใช้ยี่ห้ออะไรแต่เราก็ต้องสังเกตว่าเขาใช้ยังไงใช้แล้วมันดีไหมอะไรอย่างนี้ผมผมก็ศึกษามาแล้วผมพบพบว่าสำคัญจริงๆว่าผมศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยว่า พอเราเราเรา มันไม่เดินไปถามใครมันไม่มีคนตอบความสำเร็จแบบที่สอดคล้องกันได้หมดพี่อาร์มครับเราอยากให้ลงมือทำจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าลงมือทำลงไปจริงๆนะครับแล้วว่าจะต้อง ต้องเอาเงินเยอะไปลงมือทำจะต้องทุ่มทั้งหมดหน้าตักเป็นการทำเชิงแบบทดสอบอย่างได้เลยครับ
อืม อืม
คืออยากให้เรียนรู้เพราะว่าผมก็เรียนรู้มาเหมือนกันถึงถึงแม้ว่าผมเจ็บแต่ตอนแรกมันก็ เรียกว่าเราก็แบบค่อยๆรักษาแผลตัวเองได้
อืมอืมอืม
อันนี้เรียกว่าผมเน้นเลยเน้นการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองจากข้อมูลที่เรามี
อืมอืมอืม
แล้วก็ความเป็นไปได้ของเราเองกับเงินในกระเป๋าสำคัญมากครับ จะทำให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆครับ
อืม ครับ ทั้งหมดนี้คือ คำตอบที่ผมว่าโอ้โหมีเยอะมากๆที่เข้าไปดูในอีหล่ามาร์เก็ตก็จะถามคุณพีเจียนนี่แหละขอรบกวนขอถามหน่อยไหมขอคำปรึกษาหน่อยนะเยอะจริงๆนะผมเข้าไปดูในออนไลน์มีคนถามคุณเยอะมากๆแต่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้เขาคือผู้ที่มีความสนใจแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจไปกับคุณอยากได้ความรู้กับคุณวันนี้สิ่งที่คุณบอกมาทั้งหมดตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าตอบชัดเจนมากๆอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเป็นอย่างนั้นได้ ทุกคนที่ถามมาแล้วอยากเป็นแบบพีเจียนแต่อย่าลืมสิ่งที่พีเจียนบอกว่าทุกคนนะครับต้องถามตัวเองก่อนว่าจะลงมือลงไปขยันอย่างเขาได้จริงเขาไม่มีวันหยุดเลยนะแต่เขาทำด้วยใจที่เขารักเขาทำด้วยความเชื่อจินตนาการของเขา ที่เขาคิดไว้แล้วเขามุ่งไปสู่ทำตรงนั้นเขาถามเงินในกระเป๋าเขาก่อนว่าเขามีอยู่เท่าไหร่ถ้าเขาคิดว่าเฮ้ยมันแบกเกินไปมันเยอะเกินไปกว่าสิ่งที่เขาจินตนาเขาใช้ว่าลดทอนจินตนาการลงมา เมื่อลดทอนจินตนาการลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาพูดถึงเรื่องของว่า บางทีเราทำเล็กๆเราทดลองก่อนก็ได้นะไม่ต้องไปใหญ่ทีเดียวแล้วเราค่อยๆดีแล้วค่อยๆขยายค่อยๆขยาย เหมือนอย่างเขาวันนี้เขาทำสาขาหนึ่งก็จะทำสาขาที่สองก็จะต้องคิดเลยว่าเขาจะไปยังไงต่ออะไรยังไงต่อ และที่สำคัญที่สุดเขาพูดเน้นย้ำเรื่องนี้และตรงกับแขกรับเชิญหลายคนที่เขาประสบความสำเร็จ คือเขาบอกว่า อยากทำอะไรก็แล้วแต่ลงมือไปทำด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง ถามทุกคนถามอะไรได้หมดแต่สุดท้ายคุณต้องทำด้วยตัวเอง ด้วยการสังเกต ด้วยการเรียนรู้ แล้วไม่ใช่แค่สังเกตเรียนรู้แล้วหายไปนะ คุณต้องศึกษาด้วยตัวเองลงมือไปทำด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุดอย่างที่พูดคือลงมือทำไม่งั้นไม่มีวันได้ออกมาเป็นเป็น ผลงานเป็นชิ้นงานเป็นผลิตภัณฑ์ หรือเป็นอย่างอีหล่ามาร์เก็ตที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้ นี่คือ คนแค่ยี่สิบแปดนะครับ อยากจะเห็นอย่างเลยว่าตอนที่เขาห้าสิบแปดเวลาจากนี้ไปสามสิบปีผู้ชายคนนี้จะสร้างอะไรวันนี้เขาสร้างให้กับชุมชนของเขาแล้วเขาทำให้เกิด เรียกว่าตลาดสวยๆดีกว่านะครับที่ชุมชนของเขาแล้วที่บ้านหนองใสที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีแล้วจากนี้ไปอีกสามสิบปีสำหรับส่วนตัวผมอยากเห็นมากว่าเขาจะสร้างอะไรให้กับจังหวัดของเขาให้กับภาคอีสานที่เขารักให้กับประเทศไทยหรืออาจจะโลกใบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพีเจียนรักอิสระมุกดาม่วงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่อาร์มครับขอบคุณรายการมากครับ